หลังจากที่เราได้ลง Bitnami WordPress ไปแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็กดไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดไปดูได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาทบทวนวิธีการล็อกอินนะครับสำหรับใครที่จำ URL ในการล็อกอินไม่ได้นะครับ สามารถพิมพ์ที่ Search Bar ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Bitnami นะครับ bitnami นะครับแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ WordPress Package by Bitnami Manager 2 นะครับ ให้คลิกไปเลยนะครับ เปิดขึ้นมา มันก็จะมีเมนูนะครับ 3 แท็บนะครับ แท็บแรกก็จะเป็น Welcome นะครับ มันก็จะมีเมนูย่อยตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับ Go to Application เราสามารถกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเปิดลิงก์เว็บไซต์เราให้นะครับ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ Access WordPress นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจำนะครับว่า local ของเรานะครับ มันพิมพ์ว่าอะไรนะครับ อาจจะพิมพ์ IP ว่าอะไรต้อง slash ด้วยอะไรนะครับ สามารถกดที่ตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเข้าหน้า localhost นะครับ แล้วก็กด access WordPress นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะพิมพ์เองนะครับ ไม่อยากจะกดผ่านตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์ได้นะครับ ก็กดได้เลย ก็พิมพ์เข้าไป localhost นะครับ localhost slash นะครับ WordPress กด enter นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เมนูถัดไปนะครับ Open PHP MyAdmin นะครับ ตรงนี้สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่ต้องรู้ลึกถึงขนาดตัวนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมสำหรับจัดการฐานข้อมูลนะครับ ก็อาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับ เอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ถัดไปนะครับ Open Application Folder นะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์แอปพลิเคชันของ WordPress นะครับ Bitnami WordPress เนาะ ก็ไม่มีอะไร ส่วนอีก 2 อันที่เหลือก็เป็นลิงก์สำหรับลิงก์ไปที่เว็บไซต์ Bitnami นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นโฟลเดอร์เหมือนกันนะครับ นี่ ก็จะมีแค่นี้นะครับ หน้านี้ ทีนี้แท็บที่ 2 นะครับ Manage Server นะครับ ก็มันจะมี Database แล้วก็ Web Server นะครับ ซึ่งถ้าตัวนี้นะครับมันรันอยู่แสดงว่าเราสามารถเปิดดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เนี่ยนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ localhost/wordpress นะครับ เราสามารถเปิดดูได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมทำการปิด Database แล้วก็ Web Server นะครับ สมมุติว่าผม stop all นะครับ กด stop นะครับ ตอนนี้มัน stop แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการ refresh นะครับ เห็นได้ว่าเราไม่สามารถเข้าดูหน้าเว็บไซต์ของเราได้แล้วนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันดับไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราไปเปิดก่อนนะครับ กด start all นะครับ แล้วก็รอสักครู่ให้มัน start นะครับ จนกว่ามันจะขึ้นคำว่า running นะครับ หน้าเว็บไซต์ของเราก็จะกลับมาออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็มีแค่นี้เองนะครับ อันสุดท้ายนะครับเป็น Server Event นะครับ ก็มันก็จะขึ้น log ให้นะครับ เมื่อกี้ผมกด stop นะครับ server นะครับ มันก็จะขึ้นให้ stop all server นะครับ แล้วก็ผมกด start มันก็จะขึ้นบอกให้นะครับว่า start อะไรบ้างแค่นี้นะครับ หลักๆของตัวนี้ที่เราจะใช้ก็คือใช้กดเนี่ยแหละครับ ใครที่จำไม่ได้นะครับ URL ตัวนี้ก็เข้ามากดที่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับ ก็ไม่ต้องเข้าตัวนี้มาก็ได้นะครับ ปิดไปได้เลยนะครับ เราก็เข้า URL ตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วก็วิธีการล็อกอินนะครับ ในคลิปที่แล้วอาจจะสอนไปบ้างแล้วนะครับ ก็คือเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ตรง slash สุดท้ายนะครับ ให้พิมพ์คำว่า login นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่หน้า login ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ user แล้วก็ password จากนั้นกด enter นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่หน้าแอดมินให้นะครับ เราสามารถจัดการหน้าเว็บของเราได้ที่หน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอธิบายแอปคร่าวๆนะครับ แล้วก็วิธีการล็อกอินนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ